น้ำมนต์ดู อุ้ย
มีแมวแมวบนหัว
<laughs>
แมวบนหัวมารุโกะ แมว
เอ้าแมวมาอีก
แมวอยู่บนหัวมารุโกะ
อุ้ย น้ำมนต์มีแมว
แมวแมวอยู่บนหัวมารุโกะแมว แมวอยู่บนหัวมารุ
เฮ้ย เนี่ย
โกะ
ตรงเนี้ย
น้ำมนต์บอกว่าลูกค้าทุกท่านรอของแป๊บหนึ่งนะคะ
เฮ้ย
<laughs> กำลังจะแพ็คของส่งให้ <laughs> ของในนั้นเป็นกลุ่มกล่องสุ่ม
แพ็คอะไรมาไม่ต้องแพ็คมานะเมื่อกี้
<laughs> กล่องสุ่ม
แล้วก็
จ้ะ
แพ็คมาให้ป้าหรอกนะ
มีผ้าขี้ริ้วอยู่ข้างใน
มันอยู่ไง
จ้ะผ้าขี้ริ้วอยู่ข้างใน กล่องสุ่ม
เฮ้ย
อุ้ย
แพ็คคิว
ผ้าขี้ริ้วอยู่ข้างใน
นะ
เฮ้ยอยู่ไง อยู่ไง
เอาเอาเอาของ
อยู่
ได้ไหม เงินเป็นทองเลยได้ไหม
เฮ้ยอยู่ไง อยู่ไง
แล้วก็
ผ้าขี้ริ้ว อ่าแพ็คเสร็จแล้วเอาส่งไปให้
เฮ้ย
เต็มเลย
ป้าเนาะ
เฮ้ย
ส่งไปให้ป้าเนาะ อุ้ย
เฮ้ยอยู่
อะไรเนี่ยข้างใน ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้ว อืม
เต็มกล่องเลย
เก็บเงินปลายทางด้วยนะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท เออ ผ้าขี้ริ้ว
เดี๋ยวไปทาง โอ้
ผ้าขี้ริ้ว อ้าว มีแมวด้วย
อืม ใช่มีแมว
งงงงงง เก็บเงินปลายทาง
ทาง
อุ้ยผ้าขี้ริ้ว
เลยส่งไปเลย
อุ้ย
วันเนี้ยวันเนี้ยจะแพ็คเสร็จไหม
แพ็คไม่เสร็จหรอกวันเนี้ย
เอา
อืม
จะแพ็คเสร็จไหม
เฮ้ยอ่าเสร็จยังเย่ อ้าว
เยอะอาเยอะ
ใช่ไหม
อาเยอะ อ้าวเยอะ
อ่ะแพ็คเสร็จยัง
แพ็คไม่เสร็จหรอกวันเนี้ย
<laughs>
เยอะ เยอะ เยอะ
เดียว
แล้ว
เอามาที่นิ้วส่งมาให้ป๊าเนาะกล่องสุ่ม
โกโก้
กล่องสุ่ม
ดังฟ้า
โกโก้คนนี้ตกมาลูก
ส่งให้ป๊า
ดูไม่นะ
จ้ะส่งให้ป๊า
โต
กล่องสุ่ม
เฮ้ย ยะ นะอีก อีก เจ็ดหนึ่ง
อืม
น้ำ
เสร็จยัง
นี่ ไง แล้ว เฮ้ย
อุ้ย
ยี่
โอ้
เจ็ด
อ่าส่งมาให้ใคร
หนึ่ง
ส่งให้ป๊า
หนึ่งไม่ปะ
กล่องสุ่ม
ก็
จัง
เก็บเงินปลายทาง
ส่ง
นี่ เนี่ยเนี่ย เฮ้ย
เก็บเงินปลายทาง
อี เฮ้ย
ฝนตกแล้ว
ยะ
โอ้ย
อี
ของพังหมดแล้ว
<laughs>
อี ยะ แล้ว
อ้าว จะแพ็คเสร็จไหมเนี่ย อืม เอออ่ะปิดกล่อง
ของพังหมดแล้ว
โอ้
ยะ
เรียบร้อยเสร็จยัง
เฮ้ย ยะ
เสร็จยัง
ไม่ เก็บแล้ว
เออเสร็จยัง
ไม่เก็บ
ไม่เสร็จ ไม่